สวัสดีครับ ผมระพีบุญเปลื้องครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ประสบการณ์การทำงานของผมปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับ เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการที่จะ เรียนหรือ เพิ่มพูนศักยภาพของตัวเองเนี่ยฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คือว่า เวลาที่เราจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยถ้าตามทฤษฎีของ Adult Learning แล้วเนี่ยบอกว่าการที่เราจะเรียนรู้เพิ่มเติมมันจะมีอยู่หลายเหตุผล แต่สิ่งที่ผมใช้เป็นเป็นหลักของตัวเองก็คือว่า ผมกำหนดเวลาไว้ครับ ว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยผมน่าจะได้มีช่วงเวลาสำหรับตัวเอง ช่วงเวลาสำหรับตัวเองทั้งในเรื่องของสุขภาพ เช่นการออกกำลังกาย ช่วงเวลาสำหรับตัวเองสำหรับเรื่องของสุขภาพใจ รวมทั้งช่วงเวลาของตัวเองสำหรับการเรียนรู้เพิ่มเติมครับ ลองกำหนดเวลาคร่าวๆว่าสักสัปดาห์หนึ่งอาจจะลองใช้เวลากับ การเพิ่มพูนความรู้ ผ่านไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ รวมทั้ง LinkedIn Learning สักประมาณสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงสมมตินะครับ ลองแบ่งดูว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เราจะเข้าไปเรียนวันละ สิบห้า นาที วันละครึ่งชั่วโมง หรือถ้าทำได้มากกว่านั้นก็จะเป็นการดีนะครับ โดยเฉพาะยิ่งช่วงเวลาที่เรา work from home หรือถ้าอาจจะต้องมีช่วงของการเดินทาง แล้วก็แบ่งช่วงเวลาให้ดี จัดสรรช่วงเวลาให้ดี แล้ว ทำตามที่เราจัดสรรเวลาไว้ให้ได้ นั่นก็จะเป็นจุดเริ่มนะครับนะครับ ในช่วงแรกอาจจะยากสักหน่อย แต่โดยหลักการแล้วบอกว่าถ้าเราสามารถที่จะทำอะไรสักอย่าง แล้วติดอยู่กับสิ่งนั้นอย่างน้อยสัก ยี่สิบเอ็ด วัน มันจะกลายเป็นนิสัยของเราขึ้นมาครับ พอเราผ่านช่วง ยี่สิบเอ็ด วันแรกไปเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคมากๆเลย เราไม่ต้องฝืนขนาดนั้นในการที่จะแบ่งเวลามาเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรากำหนดช่วงเวลาให้ชัดเจนว่าเราจะเรียนรู้ เพิ่มเติมความรู้ของเราผ่าน LinkedIn Learning มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เราเรียนรู้ได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าจะว่าไปโดยทั่วๆไปแล้ว LinkedIn Learning จะแบ่งมาเป็น สาม สายหลักๆ หนึ่งก็ไปทางด้าน Business สอง ไปทางด้าน Creativity แล้ว สาม ไปทางด้านเทคโนโลยีครับ อยากจะรู้เรื่องของ Data Science อยากจะรู้เรื่องของ Online Marketing อยากจะรู้เรื่องของ Startup อยากจะรู้เรื่องของ Entrepreneurship ลองเข้าไปดูครับ ที่พูดได้เพราะว่าเข้าไปเรียนมาหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนฮะ ให้ลองเข้าไปลองดูซิว่ามันมีคอร์สไหน ทริคง่ายๆ เริ่มจากคอร์สที่เป็นคอร์สสั้นๆครับ มันจะมีคอร์สสั้นๆ เช่น ยี่สิบ กว่านาที ไม่ต้องเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ คอร์สเหล่านี้แน่นอนเป็นภาษาอังกฤษ trick ง่ายๆ เลือกคอร์สที่มันสั้นก่อน เลือกคอร์สที่เราพอจะมีความรู้กับมันมาอยู่บ้าง แล้วเปิดซับไตเติลหรือ closed caption ขึ้นมาครับ เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่วิทยากรกำลังพูดนั้นน่ะเขากำลังพูดถึงคำไหน นอกจากเราจะได้ information หรือข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สที่เราสนใจแล้ว ยังเป็นการเพิ่มพูนทักษะภาษาอังกฤษของเราด้วยนะครับ เพราะเราจะรู้เลยว่าคำนี้ที่วิทยากรพูดน่ะเสียงเป็นแบบนี้ตัวหนังสือตัวสะกดเป็นแบบไหน มันจะได้สองทางเลยนะ นอกจากเรื่องของความรู้ที่เราต้องการจะเพิ่มแล้ว ทักษะภาษาอังกฤษของเราก็จะเพิ่มด้วยครับ ผมก็ยังยืนยันว่า LinkedIn Learning เป็นแพลตฟอร์มที่จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนทุกๆสายงานครับ